ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ก็คาดว่าเร็วๆนี้จะมีการนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งณขณะนี้ทางกระทรวงการคลังซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการเปิดลงทะเบียน ก็กำลังจัดทำรายละเอียดรวบรวมข้อมูลกำหนดคุณสมบัติหลักเกณฑ์รวมถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คาดว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี และเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมหรือเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันเกี่ยวกับการกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่สิทธิสวัสดิการใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้ทั้งคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นปัจจุบันอยู่แล้ว และคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เข้าไปลงทะเบียนและทำการล้างไพ่ใหม่ทั้งหมด เพราะมีการใช้หลักเกณฑ์ใหม่ มีการกำหนดกติกาใหม่ เพื่อการคัดกรองให้ได้คนจนตัวจริงเท่านั้นที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ และได้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆ ช่วยเหลือในชีวิตประจำวันได้อย่างตรงตัวตรงจุดมากที่สุดนะครับ ก็รอลุ้นกันสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนใดๆ ท่านอย่าหลงเชื่อที่มีการส่งลิงก์ส่งไลน์ส่งข้อความหลอกลวงกดให้ไปลงทะเบียน ตอนนี้รออย่างเดียว รอคณะรัฐมนตรีพิจารณาและประกาศแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนต่อไปครับ